ตอนนี้นะคะเอมมี่นะคะอยู่ที่ตลาดวังหลังเอมมี่ก็คือจะมากินนะคะ ตลาดวังหลังนะคะ
ตัวละ40 บาทเลี้ยงง่ายตายยาก
เลี้ยงง่ายตายยาก
เพราะว่ามันไม่ตายแล้ว
มันไม่ตาย
ฉันรักชาเย็นนะคะ ก็แบบสมูทตี้นะ แก้วนี้ก็ 65 บาทไซส์ S นะคะ นี่นะเอมมี่ก็สั่งมานะก๋วยเตี๋ยว เส้นหมี่นะคะ 15 บาท เดี๋ยวเราจะลองแบบว่าเผ็ดแบบ เผ็ดสุดยอดนะ แบบน่ารักอ่ะน่ารักน่ารักมากร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเอมมี่นะคะอยู่ที่ตลาดวังหลัง เอมมี่เพิ่งจะเคยมาเดินครั้งแรกนะคะ ก็จะมีแบบโซนเสื้อผ้า แล้วก็จะมีโซนอาหารนะคะ เป็นอาหารแบบ local แบบ street food นะคะ แต่ว่าวันที่เอมมี่มาวันนี้มันเป็นวันพฤหัสจริงๆนะคะ ก็คือแนะนำให้มาแบบ ช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ จะมีเสื้อผ้าค่ะ มือสองนะคะ ไว้ให้บริการนะคะ สามารถที่จะแบบโอ้ของวินเทจอะเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เอมมี่ก็คือจะมากินนะคะ จะเป็น เรือนะคะ ที่จะไปลงวังหลังนะคะสถานีนะคะเราก็จะนั่งคล้ายๆเรือที่แบบไปคลองแสนแสบเลยนะคะ ก็จะแบบมีที่นั่ง ก็กลับมาที่ประเทศไทยอีกแล้วนะคะพาทุกๆคนนะคะ ชมบรรยากาศเจ้าพระยานะคะ ก็ตอนนี้เวลาแบบประมาณ4 โมงนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกๆคนนะคะ ไปวังหลังนะ ไปหาอะไรกินก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีอะไรกินบ้างนะคะ เนี่ยอันนี้จะเป็นเรือแบบไอคอน แล้วก็แบบไปถึงท่าแบบไอคอนถึงสาทรนะคะ ก็ถึงท่าวันหลังแล้วนะคะ เราก็คือลงได้นะคะ จะเป็นท่าเรือพันนกนะคะ ก็จะอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลศิริราชนะคะ ก็จะมีร้านอาหารนะคะ เยอะมากเลยเดี๋ยวเอมมี่นะคะ จะลองเดินดูก่อนนะคะว่ามันมีอะไรบ้างแต่เขาบอกว่ามันมีร้านอาหาร แล้วก็มีเหมือนกับแบบว่า ช้อปปิ้งเรื่องเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คาเฟ่ แล้วก็มันจะมี street food ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ว่ามันจะมี street food แบบไหน ทาโกยากิ ลูกละ 6 บาท ถูกมาก จะมีขนมอันนี้ด้วยนะคะ ขนมแบบโบราณเนาะ อันนี้ก็เป็นทุเรียนกวนนะ ทุเรียน อันนี้ปลาทู ถูกมาก เข่งละ25 บาท เฮ้ย น่ากินมาก ทุเรียนแบบ อันนี้โลละ160นะคะ โอ้ยอยากกินอันอย่างเงี้ย เนี่ย เอาโอเลี้ยงค่ะ โอเลี้ยงยกล้อหนึ่ง
What did you say? What did you say?
โอเลี้ยงค่ะบ๊ายบายเอาอันนั้นได้ไหมคะ ใช่ค่ะ
กี่ไม้ครับ
หนึ่งค่ะ
ไม่ใส่ไม่น้อง น้องเขาไปด้วย
ลูกชิ้นปิ้งหมาล่าย่างเตาถ่านราคาเริ่มต้น10 บาทจ้าหมาล่านะจ๊ะอยู่ที่วังหลังนะคะ ก็แพงสุดก็ไม้ละ15 บาทเอง เดี๋ยวเราจะลองแบบว่าเผ็ดแบบ
หมาล่าเหมือนกันเนาะ
เผ็ดสุดยอดนะ
ที่เดินทั้งหมดเลย ที่บ้านนะ ได้ครับ ว่าตลาด
อันนี้ของน้องนะ โอ้ยก็หยิบเยอะอยู่นะเนี่ย
อันนี้ของน้อง
<laughs> ค่ะ
ใช่ครับของน้องนะครับใช่ของพี่เสื้อเขียวนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะ
ค่ะ
สวัสดีครับหมาล่าไหม ได้ครับ
เอา มันมีเนื้อกับหมูเหรอคะ หรือว่าไง ทานนี่ค่ะ โอเคค่ะ นี่นะ เอมมี่ก็สั่งมานะ ก๋วยเตี๋ยว เส้นหมี่นะคะ 15 บาทแบบ ก๋วยเตี๋ยวเรือที่แบบคล้ายๆอยู่ที่อนุสาวรีย์อะค่ะราคาแบบน่ารักน่ารักตะมุตะมีมากนะคะ ราคา ร้านน่ารักมาก เป็นแฟรนไชส์หรือเปล่าคะ อ๋อเหรอ โอ้ย อันนี้นะคะ ถ้าเกิดมาวังหลังนะคะ ทุกคนต้องมาลองนะ ไม่ใช่แฟรนไชส์ด้วย น่ารักอะ่ะ แบบร้านน่ารักมาก อันนี้ก็น่ากินนะสตรอเบอรี่โยเกิร์ต ฉันรักชาเย็นนะคะ ก็แบบสมูทตี้นะ แก้วนี้ก็ 65 บาทไซส์ S นะคะ ก็ทุกคนนะคะ ใครชอบชาเย็นก็อย่าลืมพลาดร้านนี้เลยนะ เลิศแบบ smooth มาก อร่อย เฮ้ยแบบน่ารักมากอะ น่ารักมาก ถ้าเกิดเป็นขนมปังเสียบไม้นะคะ ก็25 บาท ร้านแบบน่ารักมาก ร้านแบบน่ารักอ่ะน่ารักน่ารักมากร่ำรวยร่ำรวย คือแบบอ๋อแบบชานะคะ
Oh, you wanna try? Same for dessert.
เป็นจีน่าน้ำปั่นอยากลองนะแบบดูเรียนอะ ทุเรียนอะ แค่299 บาทก็300นะคะ ไม่แน่ใจว่ามันจะมีทุเรียนให้กี่พูนะ แต่ว่ามันมี วิปครีมด้านบนให้ด้วยนะคะ น่าจะราดแบบคาราเมลนะ เอมมี่คิดว่า แต่อิ่ม เดี๋ยวค่อยลองวันหลังเนาะ อุ้ยชอบกินอันเนี้ย เก่าลัดอะ อร่อย
What is?
ตัวสิ
ตัวละ 40 บาทเลี้ยงง่ายตายยาก
เลี้ยงง่ายตายยาก เพราะว่ามันไม่ตายแล้ว
มันไม่ตาย
มีขนมจีนน้ำยา อันนั้น10 บาทเองอะ อ๋อ
เอาเลยจ้า อร่อยนะ จริง
You wanna try watermelon?
อันนี้เต็มเลย มันนิ่มเหรอคะ อ๋อแบบว่ากินเลยใช่ไหมโอ้ โอเค อ๋อ
What is it?
หวังว่าทุกๆคนนะคะจะชอบคลิปนี้ของเอมมี่นะคะ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆคนอื่นๆนะคะ ได้รู้เกี่ยวกับกรุงเทพบ้านเรานะคะ ตลาดวังหลังถ้าเกิดใครยังไม่เคยมานะคะ เป็นแบบ local ของแท้เลยนะคะ มีแบบว่าชาวบ้านแบบราคาแบบย่อมเยาราคาแบบน่ารักมาก ราคานักศึกษานะคะ เพราะว่าแถวเนี้ยก็คือมีเด็กนักเรียนแล้วก็เด็กมหาลัยเยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาวังหลังก็ อย่าลืมนะคะ ก็คือ มาลองชิมอาหารเดินชม หรือว่าซื้อของฝากนะคะ หรือว่าจะเป็นเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามอะค่ะจะเป็น ท่ามหาราชนะคะ ก็จะมี พวกแบบ ร้านอาหารนะคะ นั่งชมวิวอย่างร้านพระนครนะคะ หรือ ร้าน เสวย อย่างร้านพระนครนะคะ ก็จะมี เกี่ยวกับพวกแบบหมูกระทะนะคะ กินหมูกระทะแล้วก็นั่งชมวิวเมือง แล้วก็นั่งชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาไปด้วยนะคะ คือแบบฟินสุดๆนะคะ ยังไงก็ลองมาตามรีวิวของเอมมี่ได้นะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ